คือมนุษย์เราเนี่ยนะครับตามธรรมชาติเนี่ยสันดานเราเนี่ยชอบแข่งขันอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะปฏิเสธหรือไม่ก็ตามใช่ไหมครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงแต่อย่างน้อยเบื้องลึกของเราเนี่ยมันก็มีเซนส์ของการแข่งขันเสมอเนาะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดแข่งขันนั้นก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทำให้เราเนี่ยแสดงตัวตนหรือว่าแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนได้เสมอใช่ไหมครับคุณจะโพสต์อะไรมันก็แค่ช็อตเดียวถ้าคุณจะ portray มันออกไปใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรากลับมองย้อนในประวัติศาสตร์เนี่ยผมยกตัวอย่างถ้าผมทำงานวิจัยมาคือเรื่องการบริโภคใช่ไหมครับคุณมองย้อนกลับไปคนที่มีอำนาจมีทุนทางสังคมที่สูงมีเงินมีอำนาจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือสร้างพฤติกรรมกับสวมใส่ของที่มันแตกต่างจากคนอื่นเพื่อแสดงฐานะที่แตกต่างออกไปใช่ไหมครับ
อาอืมๆ
งั้นการบริโภคเนี่ยมันเป็นสมการข้อแรกที่เราเนี่ยขีดเส้นแบ่งแล้วใช่ไหมครับ
เอาไว้ใช้วัดว่าเราชนะหรือว่าเราเหนือใคร
ใช่ครับคุณไม่ต้องพูดก็ได้นะครับคุณแค่ใช้ก็รู้อ๋อไอชิ้นนี้มันหายากเลยนะไม่ต้องทำไม่
เออ อืม
แค่เดินมาแค่เข้าบ้านปุ๊บรู้เลยว่า
ธรรมดา ใช่รู้เลยว่าแต่ว่าไอการมองเนี่ยมันก็อยู่ที่ทุนทางวัฒนธรรมว่าจะเข้าใจภาษาที่เขาสื่อมาหรือเปล่าเรื่องเนาะ
เออ เออๆ